สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชา รำสมุทร โปรแกรมวิชาภาษาไทยห้อง A ค่ะ นำเสนอเกี่ยวกับประเภทของหลักสูตร ประเภทของหลักสูตร หลักสูตรได้เกิดขึ้นตามลำดับ มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่หลักสูตรเนื้อหาวิชา ไปจนถึงหลักสูตรแบบแกน ซึ่งจะสามารถจำแนกหลักสูตรทั้งหมดได้เป็น 5 ประเภท 1. หลักสูตรเนื้อหาวิชา หลักสูตรนี้จะยึดเอาการถ่ายทอดเนื้อหาสาระและความรู้ทางวิชาการเป็นหลัก ความรู้ในแต่ละวิชาถูกจัดไว้เพื่อถ่ายทอดอย่างมีระบบระเบียบ ตามที่กำหนดไว้ การสอนดำเนินไปลำดับของความรู้ที่ลำดับกำหนดค่ะ ประเภทที่ 2 ก็คือ หลักสูตรสหสัมพันธ์ เป็นหลักสูตรที่มุ่งแก้ปัญหาเกี่ยวกับการขาดการผสมผสานของความรู้ และได้เอาวิชาต่างๆ ที่มีเนื้อหาสาระใกล้เคียงกันเข้าไว้ในหมวดเดียวกัน ประเภทที่ 3 ก็คือหลักสูตรเพื่อชีวิตและสังคม หลักสูตรนี้จะยึดเอาสังคมและชีวิตเด็กเป็นหลัก เพื่อผู้เรียนจะได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะได้มีการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเนื้อหาวิชาในหลักสูตรกับชีวิตจริงและภาวะทางสังคม ส่วนประเภทที่ 4 ก็คือหลักสูตรกิจกรรมหรือประสบการณ์ หลักสูตรนี้จะยึดเอาประสบการณ์และกิจกรรมเป็นหลัก ก็จะช่วยให้เด็กเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ และมุ่งส่งเสริมการเรียนการสอนโดยวิธีการแก้ปัญหา เพื่อผู้เรียนได้ลงมือกระทำ ลงมือวางแผน และหาประสบการณ์จากการแก้ปัญหานั้นๆด้วยตนเอง และสุดท้ายประเภทที่ 5 หลักสูตรแบบแกน หลักสูตรแบบนี้จะมีลักษณะการผสมผสานของวิชา มุ่งที่จะสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียน และสิ่งที่เรียนจะมีความสัมพันธ์กับประสบการณ์ชีวิตของผู้เรียน เนื้อหาก็จะสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และเน้นความรู้ทางด้านวิชาการอย่างเป็นระบบ สำหรับประเภทของหลักสูตรก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ